ทะอะไรเอ่ยเตรียมตัว เส้นตรงที่เฉียงขึ้นหรือเฉียงลงค่ะเรียกว่า
ทะแยงมุมค่ะ
ถูกต้องค่ะยายแปร
ยืมได้เด้อ
จ้า
ข่อยมาแต่มือ
ต่อนะคะ
ค่ะ
กระฉับกระเฉง
เอ่อ
ทะ
ทะมัดทะแมงค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อืมเนี่ย
ต่อนะคะ
ค่ะ
เลขอยู่ท้ายรถ
ทะเบียนรถค่ะ
ถูกต้องค่ะ ต่อนะคะ
ค่ะ
น้ำสีฟ้า
น้ำทะเล
ถูกต้องค่ะ
เอา
ตึง
ปา
ข่อยคือข้าง
ด ต่อนะคะ
ค่ะ
ไม่มีน้ำมีแต่ดิน
ทะเลทรายค่ะ
ปาดเจ๊เหรียญหูจักทะเลทรายถูกต้องค่
จ้า
เอาแท่งก่อน
ะ
แท่งก่อน
ข่อยสิถามมันอยู่หม่องใด
โอ้ยแถวบ้านเฮานี่ล่ะ
เอา
ข่อยไปดูรอบ้านเฮานี่บ่อึดบ่อยากทะเลทรายหลายอืม
ก็ มันนี่พี่น้องเอ้ยคันมีทะเลทรายมันสิบ่มีหัวหินกับทะเลน้ำจืดซะติกัน
โอ้ยมีเบิดแล้วแถวเนี่ย
มันมีน้ำบ่แม่
บ่มีแต่ทรายล้วนๆจ้า
อ๋อโอเคค่
แม่น
ข่อยว่าแล้ว
ะ ต่อนะคะ
ค่ะ
นักรบ ถ้าอะไร
ทหาร
ถูกต้องค่ะอู้ตึงแล้ววะ
ตึง ตึง
โอ้มีตึงเลยเว้ยฟาดเจ้าขึ้นปวงแต่ว่ามือนี่
อันนี้ให้คิดตามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขนมปังมีไส้เยอะมาก
ขนมปังมันไส้เยอะมาก
ถ้าอะไร
เอ่อ
ไส้อะไร
ทะ ทะ
ถ้า
ใส่ทะ
เออถ้าอย่างคะ
ไส้ เทียน
ที่มันที่มันปิ่นออกมาไหมเขาเอิ้นไหมปิ่น
ทะ
ทะลักไส้ทะลักค่ะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
โอ้ยคนละว่าใส่
ทะทะทะ
ทหาร
ใส่ทหาร
ไปสงครามน้ำเจ้าอยู่ว่างั้น
ต่อนะคะ
ค่ะ
จ้า
หญิงยโสเขาเรียกว่าอะไร
ทนงค่ะ
ถูกต้องค่ะทนงตัวนะคะ ต่อนะคะ
ค่ะ
สองคนนี้มีปากเสียงกัน
ทะเลาะ
ทะเลาะ
อ่ะให้สองคนค่ะ
เอาไข่จิ้มก้อน
จ้า อาเธอจิ้ม
ต่อนะคะ
ค่ะ
เวลาเราไปกางเต็นท์อยู่บนภูเขาเราจะเห็นค่ะ
ทะเลหมอก
ถูกต้องค่ะป้าดยายเหรียญหูจักเสย
เนี่ยเนี่ยจะไปทะเลหมอก
จ้าตึง
จะไปกับไผ
ไปกับผู้บ่าวไป
ไว้ วันแล้วอีหลีวะดิ
จ้า
ไว้
เคยมีเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นไปแล้วมีแห้งบ่
โอ้ยสบายเย็นมีแห้งเย็นสบาย
ฟินไหมคะ
ฟินมากค่ะ
โอเค เราไปต่อกันนะคะ
โอ้
ฟ้องร้อง
ทะเบียนหย่าอุ้ยบ่แม่น
ไม่ใช่ค่ะ
ทะเบียนสมรสโอ้
ฟ้องร้อง โอ้ย
ไม่ใช่
บ่แม่น
บ่แม่น
ค่ะ
อุ้ย
ฟ้องร้อง
ทะหยัง
ทนายค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยปากกระเป๋าไปทะน้ำเจ้าเนาะ
ทะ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  ทะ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 
รู้จักหม้อไหมคะ
รู้ค่ะ
ที่มันเป็นรู ถ้าอะไร
โอ้
หม้อเป็นรู
ทะ
หมอเป็นลูก
ค่ะ หม้อห้างไหม
ทหาร
เอ้าทะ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 
หมอเป็นลูก
ค่ะที่มันซอดออกมา
ทะลุค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยเนาะ
กันยังว่าทหาร
ขันเบา
ดี
ยายเปจะได้ลุ้นสีมาค่ะต่อนะคะ
จ้ะ
ขนของไปทีละน้อย
ทยอยค่ะ
ถูกต้องค่ะยายแปรจับสีข้างล่างมาหนึ่งลูกค่ะ
ตึงตึง
เติงเติงเติง
ตึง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 แล้วตึงตึงตึง
ยายแปรจับไว้ก่อนนะคะสีน้ำเงินโอเคยายแปรเอาวางไว้ข้างหน้าของยายแปรก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นทีเดียวต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แทมแทแดมแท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 
แทมแทมตึง
ม พังแตกหัก พังอะไร
พังแตกหัก
ค่ะถ้าอะไรล่ะคะ
ทะ
ทะลุค่ะ
เอาถ้า
ไม่ใช่ไหม
ทลายค่ะ
ถ้าลายยายแปรได้จ้า
พังทลายพังทลาย
เอาขอสิบ่แท่งอีหยังขอเดี๋ยวขอจับกันโคเลโคเลโคเล
อืม
สีชมพูค่ะ
โอเคค่ะต่อนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงหน้าตาเราจะรู้อะค่ะ
ทะเลน
ถูกต้องค่ะหน้าตาทะเลน
เฮ็ดจังไหนหนาทะเลน โอ้
<laughs> พเนตดูมันเลยได้นะ มาต่อนะคะ
โอ้ ค่ะ
ทำทาดาดำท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 ำ
แทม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 
พุ่งขึ้นสูงยกตัวอย่างเครื่องบิน อะไรคะ อะไรขึ้นฟ้าเครื่องบิน
ทะเอ้ย
อ่า
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้นฟ้าเครื่อง
อ่ะ
ทะทะ
บิน
ค่ะ
ทะ
ลองคิดดูค่ะ
ทะยาน
พยาน
ให้ทั้งสองค่ะโอ้ยก็ยังดีอยู่นะ
โจกโจก
โจก
โจกก่อน
จบค่ะ
ก่อน
ให้โจกเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาก็ได้ค่ะเอาขึ้นมาค่ะ
จะไปรีโจกอยู่ผู้เดียว
โอเค
โอ
สีเหลือง
้
สีเหลือง
จับไว้ก่อนค่ะ
สีเหลืองจับไว้
ยายแปรค่ะ
สีเขียวค่ะ
ค่ะเอาวางไว้ตรงหน้าก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้น หมดหรือยังโอเคหมดแล้วมายายแปรได้สามยายแปรลุ้นก่อนนะคะ
หมดแล้วค่ะ
สิไปหมุนให้หยังแม่
ค่อยลืมเขา สีเขียวค่ะ
จิ้มเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้
ยี่สิบบาทยายเลียน
ไปใส่ข่อยกับบ่ลืมดอกท่องเรียนยี่สิบบาท
ยายแปรได้ยี่สิบบาทแล้วค่ะ
สีชมพูค่ะ
ค่ะ
โอ
หนึ่งร้อยบา
้
ท เดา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 
เดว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 
อ่าสีน้ำเงินนะคะ
โอ้ แม่
ห้ายายเลียนห้า
ห้าสิบ
ยายเรียน
ห้าสิบบาทแสดงว่ายายเลียนได้เท่าไหร่
บาทค่ะ ห้าร้อยดี
เสียบดูสิคะ
จะมาหาร้อยจี้ใส่ข่อย
ไหนไหนมา ห้าร้อยบอ
ห้าสิบบาทมั้ง
เสียบเบิ่งดู
ว้า
ว้าย
ยห้าร้อยอีหลีห้าร้อยอีหลีตึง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 
ทำเล่นทำเล่น
จ้า
เมื่อใดไปทะเลทรายข่อยไปน้ำเนเด้อ
จ้า
มันอยู่หมองใด
นี่อยู่รอนี่ข่อยพาไปดอกใกล้ๆเฮานี่เราบางแสนทุกอึดอยาก